ต่อไปนะครับเรามาดูเกี่ยวกับพวกโรคทาง chest ก่อนดีกว่านะครับ ก็คือเป็น non infection นะ เรามาดูเรื่องโรค COPD ก่อนนะครับ ซึ่ง COPD นะครับ ก็คืออาการของกลุ่มโรคซึ่งแบ่งได้ 3 กลุ่มนะ ก็มี emphysema นะครับถุงลมโป่งพอง มีไอเรื้อรังนะครับ acute bronchitis แล้วก็จะมี asthma ผสมอยู่นะครับ ใน 3 กลุ่มนี้รวมๆกันเป็น COPD นะครับ ซึ่ง COPD with AE ก็คือ acute exacerbation นะ เกิดจากคือเป็น COPD ที่ว่าแบบดื้อมันมีสิ่งกระตุ้นเข้ามาเช่นฝุ่นหรือว่าการติดเชื้อนะครับทำให้มีอาการรุนแรงของ COPD เพิ่มขึ้น ซึ่งหลักๆน้องก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่า COPD เนี่ยผู้ป่วยจะมีคาร์บอนในเลือดสูงใช่ไหมครับ ผู้ป่วยควรได้รับออกซิเจนไม่เกิน 3 ลิตรนะครับ เพราะว่าเพื่อกระตุ้นการหายใจนะครับ แล้วก็การได้ออกซิเจนเกิน จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะ respiratory alkalosis นะครับ ซึ่งปกติแล้วร่างกายของผู้ป่วย COPD เนี่ยจะมีภาวะ respiratory acidosis นะครับ จากคาร์บอนคั่งเมื่อได้รับออกซิเจนมาก จะทำให้เกิดภาวะกรดจะลดลงทำให้เกิด respiratory alkalosis ได้นะครับทำให้ผู้ป่วยอาจจะแบบหยุดหายใจได้นะครับ เพราะว่าเขามีคาร์บอนคั่งอยู่ ซึ่งคาร์บอนจะช่วยกระตุ้นในการหายใจของผู้ป่วยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ chest นะครับ พวก trauma chest trauma เราจะเจออะไร เจอตอนไหนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ที่ว่าเป็นมา ถ้าจะเกิดอุบัติเหตุบริเวณทรวงอก ผลที่ตามมาคือถ้าเกิดที่ปอดก็คือเกิดลม เกิดเลือดในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดที่หัวใจก็คือทำให้มี cardiac tamponade ได้นะครับ มีอาการแน่นหน้าอกฟังหัวใจได้เบาลงนะครับทีนี้นิยามของคำว่า active bleeding อันนี้อยากให้จำมาเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบควรจำอ่ะ เพราะว่าถ้ามันออกข้อสอบขึ้นมาคือน้องควรตอบได้นะครับ active bleeding หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงเลือดออกมากกว่า 200 ซีซีนะครับ ใน 2 ชั่วโมง ซึ่งการ set priority ก็คืออันดับแรกนะครับ เราก็เลือกสิ่งที่ว่าคุกคามต่อชีวิตก่อน แล้วก็อันดับที่2ก็คือเลือกสิ่งที่ว่าเกิดก่อนแม้ว่าปัญหาจะเบากว่านะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เรียงลำดับได้เลย ก็คือ 1 มีภาวะพร่องออกซิเจน 2 ก็คือไม่สุขสบายเนื่องจากปวด 3 ก็คือการติดเชื้อนะครับ ซึ่งเนี่ยน้องจะเห็นได้ว่าประเมินตามหลัก ABCD เลย อันนี้ออกซิเจนคือถ้าคุกคามต่อชีวิตก่อนใช่ไหมครับว่าถ้าเราพร่องออกซิเจนแสดงว่าทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ 2 เมื่อเราแก้เรื่องออกซิเจนเสร็จแล้ว เราก็แก้เรื่องความไม่สุขสบายนะครับ เป็นลำดับต่อมา แล้วก็เรื่องเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนี่ยคืออาจจะเกิดในระยะหลังจากนี้ก็ได้ แต่ว่าจะไม่เกิดใน 1 วัน ใน 24 ชั่วโมงแรกอาจจะไม่เกิดนะครับ แต่ว่ามันเป็นการป้องกันระยะยาวตรงนี้นะครับ การดูแลเมื่อใส่ผู้ ICD นะ ตรงนี้ก็น้องทราบแล้วไหม ICD มันจะมี 1 ขวด 2 ขวดนะครับ แล้วก็จะเป็น thoracic suction พวกนี้นะ ซึ่งการ ICD ใส่ ICD เนี่ย การพยาบาลเราทำอะไรบ้าง เราก็ต้อง การระบายเลือดใช่ไหม เราต้อง milking สายได้ใช่ไหมข้อสอบมันก็ถามให้สถานการณ์ว่า ผู้ป่วยใส่สาย ICD มีอาการแน่นหน้าอก แน่นหน้าอก เราทำอะไรปล่อยหน้าอก จะมีอาการแน่นหน้าอก การพยาบาลอันดับแรกเราก็ต้องไปดูว่ามันอุดตันไหม มัน obstruction ไหมนะครับ ก็ต้อง milking stepping สายพวกนี้นะ ไปดูว่ามีอาจจะเกิดบางทีลืมคลาย clamp อะไรแบบนี้ที่ ICD นะครับ ดูว่ามัน work ไหมนะ สอง ถ้าเป็นระบายลมนะ เราก็ไม่ ถ้าเมื่อกี้ระบายเลือดนะ ให้ milking stepping สายได้ แต่ว่าถ้าเป็นระบายลม เราไม่ควร milking สายนะครับ เพราะจะทำให้ลมเนี่ย เกิดลมเข้าไป เกิดแรงดันในเยื่อหุ้มปอดนะครับ อันนี้ไม่ควรนะ ไม่ควร milking ถ้าเป็นลม อันนี้ที่พี่ keyword ไว้นะว่าหลักๆ อาจจะออกก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องอื่นคือถ้าแบบ เหมือน pneumonia แบบเนี้ย ถ้าเจอ ปอดที่ right upper quadrant พวกเนี้ย คือเจอที่สูงเราก็ต้องให้จัดศีรษะสูงใช่ไหม ถ้าเจอ right lower quadrant เจอปอด เจอเสมหะ บริเวณล่างปอด เราก็ต้องจัดศีรษะต่ำตามเสมหะเลย อันนี้คือหลักการจัดท่า ถ้าเสมหะอยู่สูงเราก็ต้องจัดท่าหัวสูง เสมหะอยู่ต่ำเราก็จัดท่าหัวต่ำนะครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ นะครับ หลักๆที่เจอ ส่วน asthma พวกนี้ก็ให้พ่นยานะ ถ้าไม่พ่นยาก็ไม่หายนะครับ เป็นต้น ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ตรงนี้ผ่านแล้วนะ หัวข้อต่อไป เกี่ยวกับ hematologic นะครับ hematologic เรามีอะไรบ้าง มี anemia leukemia นะ lymphoma bleeding disorder พวกนี้เกี่ยวกับโรคเลือดทั้งหลาย นะครับ ก็ เราทำอะไรบ้าง หลักการทำข้อสอบเราก็ดูผลแลบที่ผิดปกตินะครับ ในกรณีที่ว่าแลบผิดปกติมากกว่า1ตัวให้พิจารณาอาการเด่นก่อนนะครับ ซึ่งเรามาดูอาการเด่นเช่น มีอาการลิ้นเลี่ยนใช่ไหมครับลิ้นเล็บเป็นรูปช้อนพวกนี้อาจจะเกิดจากการขาดธาตุเหล็ก หรือว่าธาตุเหล็กดูดซึมได้ดี ในสภาวะกรดนะครับ เช่นทานร่วมกับวิตามินซีพวกนี้นะครับ ทานตอนท้องว่าง แล้วก็ไม่ควรทาน โนกับพร้อมกับนมหรือว่านมเปรี้ยวเป็นต้นนะครับ ก็เราก็ดูค่า white blood cell พวกนี้นะครับ ถ้ามีไข้ก็ปกติ white blood cell จะอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 ใช่ไหมครับ ก็ ถ้ามีไข้แสดงว่า white blood cell อาจจะสูงก็ได้นะครับ มากกว่า 10,000 อาจจะมีการ infection พวกนี้นะ แล้วก็ ถ้ามีจุดจ้ำเลือดก็แสดงว่าเกี่ยวข้องกับ การแข็งตัวของเลือด ปัจจัยการแข็งตัวของเลือดพวกนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ PT PTT INR platelet cell พวกนี้นะครับ เป็นต้น เรามาดูโรคแรกครับ โรคฮีโมฟีเลีย ฮีโมฟีเลียนี่เราดูอะไรบ้าง ครับ ก็ เขาบอกว่าถ้า platelet คือ platelet ปกติ 140,000 ถึง 400,000 ใช่ไหมครับ ก็ถ้า platelet น้อยกว่า 100,000 เนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังเลือดออกง่าย แต่ถ้า platelet น้อยกว่า 60,000 เราก็ต้องเลี่ยงการฉีดยาเข้า muscle นะครับ อันนี้อยากให้จำนะ 100,000 กับ 60,000 เป็นหลักของมัน ทีนี้ฮีโมฟีเลีย ฮีโมฟีเลียมันจะมี ฮีโมฟีเลีย A B C ใช่ไหม เราก็ต้องหลักๆเลยที่ว่าข้อสอบจะออกนะครับ ฮีโมฟีเลีย A นี่คือนะ คือถ้าข้อสอบให้ออกฮีโมฟีเลีย ก็ออกน่าจะออกฮีโมฟีเลีย A เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะ แตกต่างจากข้ออื่น ฮีโมฟีเลีย A นี่มันจะขาด factor 8 นะ ซึ่งเราหาจากไหนได้บ้าง เราก็จะให้ cryoprecipitate นะครับ ในการรักษา A นะครับ ส่วนอย่างอื่น เราก็ให้เลือดตามปกติ นะครับ เป็นพวก FFP พวกนี้นะครับ ป้องกันการตัวเลือด แต่ว่าถ้า A นี่คือเราจะให้ cryoprecipitate นะ ให้จำไว้ ส่วนอันนี้ keyword หนึ่ง pancytopenia นะครับ เราเจออะไรบ้าง เราก็จะมีค่าผิดปกติ 3 ค่านะ ก็มี white blood cell platelet cell แล้วก็ฮีโมโกลบิน 3 ตัว ที่ว่าผิดปกตินะครับ โอเคนะตรงนี้ ถ้า มันจะมี anemia ก็เรื่องเกี่ยวกับซีดพวกนี้ก็ให้กินธาตุเหล็กพวกนี้ลูคีเมีย ก็ มี ไม่น่าจะออกนะลูคีเมีย ส่วนใหญ่ก็ห้ามรับประทานธาตุเหล็กเกินอะไรพวกนี้นะ เราก็ป้องกันไว้ แล้วก็ให้ยาพวก allopurinol นะ ช่วยขับธาตุเหล็กออกนะครับ โอเคนะ ต่อไป 2.4 นะครับ หัวข้อ vessel นะ vessel มันจะมีอะไรบ้าง จะมี artery กับ vein ใช่ไหม artery เราก็เจอ hypertension พวกนี้ artery occlusion aneurysm ถ้า vein ก็เจอ deep vein varicose vein พวกนี้นะ thrombophlebitis นะครับ โอเคนะ เรามาดูที่เปรียบเทียบก่อนนะครับ ระหว่าง vein กับ artery เรามาดูที่ artery ก่อนนะ ก็เราจะแยกได้ยังไง การแยกว่าพยาธิสภาพเกิดที่หลอดเลือดแดงหรือว่าดำนะครับ พิจารณาจาก หนึ่งลักษณะหลอดเลือดแดง ผู้ป่วยจะมีอาการซีดเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายไม่ดี ปลายมือปลายเท้าเป็นไง ปลายมือปลายเท้าเย็นนะครับ แล้วก็ชีพจรเราจะคลำไม่พบนะ เช่นบริเวณ radial pulse พวกนี้นะครับ จำหลักๆคือถ้าเป็นพวกหลอดเลือดแดงพวกนี้นะ เราเจอซีดเย็นคลำเพาไม่ได้ ชีวิตของมัน มาดูที่หลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำนะครับ ลักษณะหลอดเลือดดำส่วนปลายมักจะมีอาการบวมนะ เพราะว่าของเสียข้างมันดันกลับ คือหลอดเลือดดำอะ ถ้ามีพวกเนี้ย ถ้าบวมเราทำไง เราก็ต้องให้บวมที่เท้าใช่ไหม เราก็ต้องให้ยกขาสูงใช่ไหม นอนยกขาสูงพวกนี้ เพื่อที่จะทำให้เลือดไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้นะครับ หลอดเลือดดำอุณหภูมินะครับ จะมีอุ่นๆหรือว่าร้อน ชีพจรจะคลำหลอดเลือดได้ หลักๆเลยคือบวมปลายมือปลายเท้าอุ่นร้อนคลำหลอดเลือดได้นะครับ โอเค ตรงนี้เราผ่านนะ เราไปเปรียบเทียบกับ artery นะครับ artery occlusion ก็ส่วนใหญ่นั้นใส่หลักๆเลยก็มาจากการสูบบุหรี่นะ การสูบบุหรี่หลักๆเลย เพราะว่าเคสที่เจอหลักๆนี้มาสูบบุหรี่ประมาณ 10-20 ปีนะครับ ก็ทำให้เกิด artery occlusion ได้ ส่วนดื่มชากาแฟนี้น่าจะเป็นปัจจัยเสริมนะ จะมีอาการปวดขามากซีดดำนะครับ แล้วก็คลำเพาบริเวณปลายเท้าไม่ได้นะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาจากมา arterial occlusion เนี่ยเขาจะให้on heparin drip มานะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ hypertension ไม่มีอะไรมากมันก็เป็นโรคเกี่ยวกับ med นะครับ ก็น่าจะทราบไปแล้ว ต่อไป aneurysm aneurysm ที่เรากลัวหลักเลย ก็คือตอง A ใช่ไหมครับ ตอง A Concept เรื่องนี้เราจะให้ มันโจทย์มันจะบอกว่า abdominal aortic aneurysm จะให้โจทย์ประมาณว่าพบก้อนบริเวณหน้าท้องตุบๆสิ่งที่สำคัญคือห้ามทำให้มันแตกใช่ไหม มันเหมือนเป็นนาฬิกาทรายอ่ะ เป็นนาฬิกาทราย แบบระเบิดเวลาว่ามันจะแตกตอนไหนนะครับ เราก็ต้องห้ามกระตุ้นมันเด็ดขาดนะครับ การพยาบาลอันดับแรกเราก็ต้องให้ absolute bed rest นะครับ ถ้าเจอ keyword ว่ามันถามเกี่ยวกับอันดับแรกเราทำอะไร เราก็ต้องให้ absolute bed rest แล้วก็ให้ยาลดความดันนะ ป้องกันมันแตกอ่ะเราต้องให้ลดความดัน ห้ามคลำแล้วก็ส่งผ่าตัด นะครับ ถ้าถามว่าการพยาบาลที่สำคัญที่สุดคืออะไร อันนี้นะครับ เราต้องไม่ผ่าไม่ผ่าตายแน่คนไข้นะครับ ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับเอามาเข้าเวรนะ ถ้าเวร deep vein thrombosis พวกนี้เราเจอเกี่ยวกับ หลอดเลือดดำส่วนลึกอักเสบนะครับ พบได้ในผู้ป่วยที่เลือดไหลเวียนกลับหัวใจไม่ดี เช่นพวกคนท้องพวกนี้นะครับ นอนนานไม่เคลื่อนไหว ถ้าเป็น varicose vein มันจะคล้ายๆกับ deep vein นะพวกนี้ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับยืนนานๆอ่ะ ยืนนานๆแล้วแบบมีเส้นมีหลอดเลือดดำขอดอ่ะพวกเนี้ยเชื่อช่างเสริมสวยที่ว่ายืนนานๆพวกนี้นะครับ ก็ concept เกี่ยวกับการพยาบาลนะหลังผ่าตัด1วันเราก็ทำอะไร เราก็ให้ concept คือกลัวบวม จะให้พันผ้าหรือว่าพันผ้ายืดหรือว่าให้นอนยกขาสูง concept 3-4 วันหลังผ่าก็คือเราจะให้ ambulation กระตุ้น ambulation นะครับ อันนี้เป็น phlebitis เกิดจากอะไรที่ว่าเราให้ IV ใช่ไหม ให้ IV แล้วเกิดมีอาการ phlebitis ขึ้นมาเราก็ต้อง off อ่ะ off IV พวกนี้เราก็ประคบเย็นแล้วแต่นะครับ มันจะคล้ายๆกับ extravasation ที่ว่าสอนไปตอนครั้งต้นแล้วนะ บทที่แล้ว อันนี้ 2.5 นะครับ เกี่ยวกับ nose and throat ENT นะ พวกนี้จะมี nasal bleeding nasal polyp sinusitis นะ tonsillitis พวกนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้คือ keyword ที่ว่ามันน่าจะออกข้อสอบนะ การทำ nasal packing พวกนี้นะ เราจะแบ่งเป็น anterior anterior คือพยาบาล พยาบาลทำได้ แล้วก็ posterior จะเป็นแพทย์ทำนะครับ anterior จะใส่ก๊อซตื้นๆนะครับ เราสามารถมองเห็นผ่านรูจมูกได้ ถ้าเป็น posterior เราจะใส่ข้างใน มีโอกาสทำให้หูอื้อได้ง่าย อันนี้เราต้องแนะนำ ซึ่งอาการหูอื้อเนี่ย เป็นอาการหูอื้อเป็นภาวะปกตินะครับ เน้นผู้ป่วยอธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่าเป็นภาวะปกติ สำหรับกรณีที่ว่า เคสเนี่ยหูเคสอื่นที่ว่ามีอาการหูอื้อแล้วพวกนี้นะครับ เราจะให้คำแนะนำคือให้กลืนน้ำลาย การทำ Valsalva maneuver นะ ได้แก่การหายใจออกเต็มที่ หายใจเข้าเต็มปอดนะครับ แล้วก็บีบจมูกดันลม ได้ยินเสียงดังแก๊กนะ แล้วก็ปล่อยลมออกมา แล้วกลืนน้ำลายอีกทีหนึ่งนะครับ จะช่วยลดอาการหูอื้อได้ อันนี้ Polypectomy นะ อันนี้เกี่ยวกับการผ่าตัด การตัดติ่งที่จมูกนะ อันนี้เราก็กลัวเรื่อง bleed อันนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่น่าจะออกนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะออกนะ ทอนซิล เจอบ่อยมาก Concept คือการให้ของเย็นๆนะ ใน 24 ชั่วโมงแรกหลังผ่าตัดทอนซิลไลติสพวกนี้นะครับ ก็จะให้ รับประทานของเย็นจะได้ผลดีกว่า ประคบเย็น แต่กรณีที่ choice มีให้เลือกระหว่างไอติมเย็นกับประคบเย็น ควรเลือกการประคบเย็น เพราะว่าหลังผ่าตัด 24 ชั่วโมงแรกเนี่ย แนะนำเป็นน้ำแข็งก้อนจะดีกว่าไอติมนะ เพราะว่าเราไม่ควรกินไอติม การกินไอติมมันทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะ อันนี้ concept หลักๆของมันนะครับ รับประทานของเย็นนะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงไอติมก่อนนะใน 24 ชั่วโมงแรก โอเคครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวก็ ค่อยเจอกันบทต่อไปนะครับ บทที่ 3 นะครับ การพยาบาลผู้ป่วยที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ระบบทางระบบประสาทนะครับ พวก neuro ทั้งหลาย นะครับ ก็ อันนี้เป็น part ที่ 2 นะ ว่าถ้าน้องคนใดคนไหนนะครับ ไม่ ยังสงสัยหรือว่า ยังงงกับ โจทย์อะไรก็สามารถ ทักมาถามหรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูนะครับ อ๋อแล้วก็พี่ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะ ตรงนี้ การแปลผล blood gas ทำได้ยัง การวิเคราะห์ blood gas อันนี้น่าจะออกนะ ออกทุกปีเลย การวิเคราะห์ arterial blood gas พวกนี้นะ เรามาดูค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูก่อน ขั้นตอนที่ 1 นะ แล้วก็ ประเมินค่า pH ใช่ไหม เราก็ต้องดูรู้ว่า pH ปกติเท่าไหร่ มันก็ 7.35 ถึง 7.45 ใช่ไหม ถ้าน้อยกว่า 7.35 แสดงว่ามีภาวะ acidosis ถ้ามากกว่า 7.45 จะมีภาวะ alkalosis นะ ตรงนี้ ขั้นที่ 2 เราก็มาดู ค่าของ PaCO2 นะ ปกติจะอยู่ที่ 35 ถึง 45 ถ้าน้อยกว่า 35 จะเป็น alkalosis ถ้ามากกว่า 35 45 จะเป็น respiratory acidosis นะครับ อันนี้จำนะครับ ขั้นที่ 3 เรามาดูค่า bicarb ปกติ bicarb อยู่ที่ 22 ถึง 26 ถ้าน้อยกว่า 22 ใช่ไหม เราจะเป็น acidosis ถ้ามากกว่า 26 เป็น alkalosis นะครับ เมื่อเรารู้ 3 ค่านี้แล้ว ขั้นตอนที่ 4 นะครับ หาระบบสาต้นเหตุนะ primary แล้วก็ระบบปรับชดเชย compensation พวกนี้นะ แล้วก็มาดูอะไรบ้าง ดูว่า compensate ตรงไหนนะครับ 1 ดูค่า pH ก่อนว่า อยู่ในภาวะ acidosis หรือว่า alkalosis 1ดู pH นะ 2 ดู PCO2 แล้วก็ bicarb นะครับว่าค่าใดอยู่ในภาวะเช่นเดียวกับ pH นั่นแสดงว่าเป็นระบบต้นเหตุเป็น primary นะครับ เมื่อรู้ระบบ primary แล้ว 3 เราดูที่ PCO2 กับ bicarb ค่า PCO2 กับหรือว่า bicarb ที่เหลือ ไม่ใช่ภาวะเดียวกับข้อ 2 นะครับ กลายเป็นระบบ compensation ทันที อันนี้ต้องทำโจทย์แต่ว่าคือน้องต้องกางเนี่ยต้องกางตรงนี้ออก ต้องเอาไอ้นี้มากางเลย ถ้าน้องยังจำไม่ได้อะเอามากางเสร็จน้องก็ดูโจทย์หาโจทย์มาสักข้อ 2 ข้อ แล้วก็ทำตามขั้นตอนแต่ละข้อ มันจะสามารถไปได้เลย ให้น้องทำโจทย์บ่อยๆอันเนี้ยเน้นทำโจทย์ ถ้าน้องทำโจทย์บ่อยๆน้องจะเข้าใจแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้พี่สอนคือไม่รู้จะสอนอะไรมากมันให้จำอย่างเดียวอันเนี้ยนะครับ อยากให้จำไปแล้วก็ไปหาโจทย์สักข้อ 2 ข้อ 3 ข้อพวกนี้นะ แล้วก็กางตรงนี้แล้วก็หัดทำแต่ละขั้นตอน แล้วก็น้องจะแปลผลได้ทันทีนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูผลแล้วนะครับ ก็มาประเมินสภาพการได้ออกซิเจนนะ ก็ถ้า P ออกซิเจนถ้า 80 ถึง 100 แสดงว่า normal ถ้า 60 79 จะเป็น mild hypoxemia นะ 40 ถึง 59 จะเป็น moderate hypox น้อยกว่า 40 จะเป็น severe นะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่า 100 จะเป็น hyperoxia นะ อันนี้คือคำศัพท์ของมัน แต่อันนี้ไม่น่าจะออกนะครับ จะออกเนี่ย ไปหัดแปลนะครับตรงนี้โอเคครับผม ค่อยเจอกัน part ต่อไปนะครับ